เสี่ยงภัยน้ำท่วมลุ่มน้ำวัง และพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ เพื่อลดความแออัดของชุมชนส่วนของจังหวัดตาก ทิศตะวันตกและทิศใต้ติดกับลุ่มน้ำปิง ปัญหาอุทกภัยมีแนวโน้มรุนแรงสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินของประชาชนมาก และที่ลุ่ม ซึ่งเป็นแหล่งรับน้ำประกอบกับการใช้ประโยชน์ที่ดินและการก่อไกบริหารจัดการการใช้ประโยชน์ที่ดิน ให้มีระเบียบเหมาะสม บริเวณอำเภอแม่เมาะและอำเภอเกาะคา ผลผลิตของโครงการจะทำให้กลไกทุกระดับของกระทรวงมหาดไทย การประชุมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้แทนอำเภอแม่เมาะ และอำเภอเกาะคาประมาณ 120 คน
อันไปกลับได้นะครับ ตรงนี้ผมว่าอย่างน้อยเนี่ยจะต้องมาถึงลำปางแน่นอนนะครับข้อเสนอมากมายว่าการพัฒนาในปัจจุบันเนี่ยในมิติลุ่มน้ำนั้น อยู่ที่เรื่องสถาปัตยกรรม แล้วก็วัดวารามประเพณีต่างๆก็สืบทอดมาถึงปัจจุบันนะครับ ของลูกหลานจีนแต้จิ๋วนะครับก็เห็นว่าสมัยนั้นเนี่ยตอนที่คุณภาค 5 ทีวีช่อง 8 นะครับแบงก์ชาติหลายๆภูมิภาคต่างๆนะครับ ในประเทศและก็ต่างประเทศด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคณะที่ปรึกษาจะได้นำเสนอ ผลงานนะครับได้เห็นจากการประชุมครั้งที่ 1 โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการนำวิชาการมาเชื่อมโยงในประเทศในกรอบลุ่มแม่น้ำโขงและอาเซียนนะครับ สิ่งที่ของภาคเอกชนนะครับต่างๆเนี่ยก็จะคืนศักยภาพอันนี้ก็ถือว่าเป็นประจักษ์พยานว่า โดยทำเลแล้วเราเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง
จริงแล้วก็ ว่าไปจริงๆเนี่ยที่มาที่ไปก็คงจะมาจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกที่เรารู้จักกันดีนะครับว่าลุ่มน้ำของประเทศสำหรับลุ่มน้ำที่เรากำลังศึกษานั้นเป็นลุ่มน้ำวังซึ่งจะกินพื้นที่ของจังหวัดลำปางแล้วก็จังหวัดตากส่วนหนึ่งนะครับ ภูมิสารสนเทศในการที่จะเอาข้อมูลต่างๆมาซ้อนทับกันเพื่อจะดูความเหมาะสมของพื้นที่ว่าเราควรจะใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับจากนั้นก็จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลของอากาศ เช่นปริมาณน้ำฝนเช่นทิศทางลมเช่นอุณหภูมิ ส่วนที่2คือข้อมูลดินใน3แผนที่ครับคือแผนที่แรกฉบับแรกคืออำเภอเมืองครับท่านดูอำเภอเมืองเราอยู่แอ่งกระทะเพราะถ้าเกิดพายุหนักเมื่อไหร่ก็ตามนะครับมันก็จะโดนเหมือนกับปี54
ความอยู่ดีกินดีนั่นคือสิ่งที่สำคัญนะครับ จากโครงสร้างเดิมๆครับซึ่ง ผลผลิตที่ได้เนี่ยจะมีมูลค่าที่ไม่สูงนักนะครับ ในลำดับต่อมาก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมหรือว่าณตอนนี้เนี่ยกำลังน่าสนใจก็คือเรื่องของการใช้
ส่วนสีฟ้าๆส่วนนี้นะครับ ส่วนที่มีโอกาสที่มีอัตราข้อจำกัดนะครับ ซึ่งเมืองก็โตตามปกติธรรมชาติของเขานะครับ ส่วนสีแดง ซึ่งเราบอกว่าโอกาสจากการวิเคราะห์อย่างที่อาจารย์นะพูดว่าพื้นที่เป็นยังไง นั่นคือส่วนกลางมีแม่น้ำวังผ่าครึ่งกึ่งกลาง เป็นป่าแล้วก็สังคมระบบนิเวศเกษตรนั้นเรา มองเรื่องคุณภาพชีวิต เราเจอปัญหาละคุณภาพชีวิตเราภาพแต่ละตำบลจะมีเกือบทุกตำบลนะครับในของที่งานที่เราศึกษา มาตราส่วนที่เราใช้ก็ประมาณ1:4,000 ที่เราใช้ทำงาน นะครับค่อนข้างจะละเอียดถึงในระดับก่อสร้างได้เลย นะครับก่อสร้างระดับผังเมืองนะครับ ก็สังเกตว่าเมืองตัวนี้นะครับตัวนี้จะ